ปัจฉาตัปปติ ทุกกตัง กรรมไม่ดีย่อมเผาผลาญในภายหลัง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพระจันทร์สีเลือดกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ เรื่องที่จะเล่าเป็นอีกเรื่องที่น่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งเช่นกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของคุณพลอย ที่มีโอกาสได้แวะกลับไปเยี่ยมเยียนคุณพ่อที่ต่างจังหวัด โดยไม่นึกไม่ฝันว่าการกลับบ้านหนนี้ จะต้องพบเจอกับเรื่องราวที่น่ากลัว และยากลำบากสำหรับตัวเธอเองที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต แค่การพูดคุยไม่กี่คำกับคนแปลกหน้า จะทำให้เธอต้องเกือบจะเอาชีวิตไปทิ้ง ผสมผสานกับเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับผีปอบ ที่บอกเลยว่าจะทำให้ขนหัวลุกพร้อมๆกันทุกเส้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวคุณพลอย ซึ่งเป็นเจ้าของเรื่องเองเลย ตอนนั้น พลอยมีโอกาส ได้เดินทางกลับบ้านไปเยี่ยมครอบครัวที่บ้านในจังหวัดศรีสะเกษ โดยที่ไปถึงช่วงราวๆบ่าย 3 โมง อย่างไรก็ตาม แม้ว่าศรีสะเกษจะอยู่ในพื้นที่ภาคอีสาน แต่คนในหมู่บ้านนี้ ก็ไม่ได้พูดภาษาอีสานกัน หากแต่จะใช้ภาษาส่วย ซึ่งถือเป็นภาษาท้องถิ่นในแถบนั้น หลังจากที่ได้มาถึงได้ไม่นาน หลานสาวก็ชวนคุณพลอย ไปเที่ยวตลาดในหมู่บ้านกัน แต่เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวนั้น อยู่ในบริเวณชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งก็จำเป็นจะต้องมีความเคร่งครัดมากพอสมควร คุณพ่อจึงได้แนะนำว่าให้กลับก่อนมืดค่ำ เพราะชาวบ้านแถวนี้เอง หากตกเย็นแล้ว ก็ไม่มีใครออกมาเดินเพ่นพ่านกันแล้ว พลอยเองก็รับคำอย่างว่าง่าย พลอยกับหลานใช้เวลาเดินเที่ยวอยู่ในตลาดอยู่สักพักใหญ่ ก่อนจะพากันกลับบ้าน แต่ขณะที่กำลังจะออกจากตลาด ก็มีหญิงชรา ที่ในมือถือตะกร้าไม้สานใบหนึ่งผ่านมาทางพวกเธอ ก่อนที่จะใช้มืออีกข้างสะกิดแขนพลอย พร้อมกับบ่นพึมพำพางพยักพเยิดไปทางของในตะกร้า แต่พลอยไม่รู้ภาษาส่วย จึงทำได้แค่ยิ้มให้ยายคนดังกล่าว พอยายเห็นว่าไม่ใช่คนในพื้นที่ เลยเปลี่ยนมาใช้ภาษากลางแทน ซึ่งคนส่วนใหญ่ในหมู่บ้านก็ใช้กันเป็นภาษาที่สอง ยายคนนั้นพูดว่า หนูเอ้ยช่วยยายซื้อหน่อยนะ ยายเหลือไม่เยอะแล้วลูก ยายเอาถั่วกับลูกกระบกมาขาย ยายขายไม่แพงหรอก ถุงละแค่10 บาทเอง ถือว่าช่วยคนเฒ่าคนแก่นะ แม้บทสนทนาจะดูเหมือนกับยายมีเจตนาเพียงแค่จะขายของให้ได้ แต่ในขณะที่ยายกำลังพูดเจ้ยแจ้วอยู่นั้น กลับมีพฤติกรรมแปลกๆ คือยายคล้องตะกร้าไว้ด้วยแขนข้างหนึ่ง แต่อีกมือ ก็เอาแต่จับและลูบไล้แขนของพลอยไม่ยอมปล่อย มาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว แล้วจู่ๆยายก็พูดขึ้นมาว่า ผิวหนูนี่เนียนนุ่มน่าดูเลยเนาะหนูไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหม เปล่าค่ะยาย หนูเพิ่งมาจากกรุงเทพ เผอิญว่าได้มาธุระแถวอุบล เลยหาเวลาแวะมาเยี่ยมคุณพ่อกับแม่เลี้ยงที่นี่นะคะ อย่างไรก็ตาม ยายคนนั้นก็ยังคงลูบไล้แขนของพลอยอยู่ตลอดเวลาที่คุยกัน จนพลอยเองยังอดที่จะรู้สึกอึดอัดแปลกๆไม่ได้ เลยช่วยยายแกซื้อถั่วมา2 ถุง ก่อนที่ยายแกจะถามต่อว่า แล้วบ้านที่ว่าน่ะอยู่ไหน มาถึงจุดนี้ เป็นฝ่ายพลอยเองที่เริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ว รู้จักกันหรือก็ไม่ใช่ แต่ยายคนนี้ ดูพยายามจะตีสนิทชิดเชื้อมากพิกล ตอนนั้นพลอยอดคิดไม่ได้ ว่าจะเจอมิจฉาชีพเข้าให้แล้ว หากแต่ความจริงกลับเป็นอะไรที่น่ากลัวและสะพรึงกว่านั้น หลานสาวที่ดูเหตุการณ์อยู่ จึงตัดสินใจสะกิดเตือนพลอยว่า ไม่ต้องไปต่อความยาวคุยกับยายแกหรอก รีบกลับบ้านกันดีกว่า อยู่ไม่ไกลไม่ไกลนี่แหละค่ะ หลังตัดบทจากยายได้ ก็รีบพากันกลับบ้านในทันที ในค่ำคืนเดียวกันนั้นเอง หลังจากทานข้าวและอาบน้ำอาบท่า ก่อนจะเตรียมตัวเข้านอน พลอยใช้เวลากับการเล่นมือถืออยู่พักหนึ่ง แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งตกใจขึ้น เพราะเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างผิดปกติที่นอกมุ้งนอน อะไรที่ว่ามันดูคล้ายกับใบหน้าของคน ที่กำลังโน้มตัวลงมาพาดมุ้ง จนหย่อนลงมาเกือบจะถึงแขน ทางด้านซ้ายของเธอ และด้วยความที่ไม่ทันตั้งตัว พลอยเผลอทำมือถือหลุดจากมือ จนไม่ทันได้สังเกตว่า มีบางอย่างมาสัมผัสที่แขนของเธอเข้าให้แล้ว กว่าพลอยจะรู้ตัว ก็รู้สึกถึงความเย็นวาบที่บริเวณแขน ราวกับมีใครเอาน้ำแข็งเย็นเยียบมาถูแขนของเธอไปมา แต่เนื่องด้วยความมืด ทำให้เธอมองไม่เห็นต้นเหตุของความเย็นที่ว่า อย่างไรก็ตาม ยังคงมีแสงไฟจากจอคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปสว่างพอให้เห็นรอบๆตัว หลังสายตาเริ่มชินกับความมืด พลอยก็ตระหนักแล้ว ว่ามีอะไรบางอย่าง กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด กระทั่งเคลื่อนแสงไฟจากจอไปจับกับสิ่งนั้น พลอยช็อกทั้งยืนจนแทบสิ้นสติ เพราะว่าสิ่งที่กำลังเห็นตรงหน้า มีใครบางคน กำลังลงลิ้น เลียที่แขนนุ่มเนียนของเธออย่างอร็ดอร่อย นั่นทำให้โสตประสาทของเธอ สั่งการให้ร้องกรีดขึ้นมาอย่างดังที่สุดโดยไม่ต้องคิด กระทั่งพ่อกับแม่เลี้ยงที่นอนอยู่ชั้นบน ต้องวิ่งลงมาดูทันที พ่อคะใครไม่รู้ มันเป็นใครไม่รู้ โผล่หน้าเข้ามาในมุ้ง ทำเหมือนจะมากัดแขน แล้วมันก็แลบลิ้นมาเลียแขนหนู ฝ่ายพ่อ ก็เลยบอกให้แม่เลี้ยงดูซิว่ามันคืออะไร ก็พบว่าที่มุ้งมีแต่รอยน้ำเหมือนกับน้ำลาย และที่แขน ก็มีรอยน้ำเหมือนน้ำลายเช่นกัน พอเห็นดังนั้น แม่เลี้ยงก็ไปเคาะประตูเรียกยายที่นอนอยู่ห้องข้างๆยายเลยเอาผ้าขาวม้ามาพาดคอ แล้วเดินออกไปนอกบ้าน และพูดภาษาส่วย พร้อมกับจุดธูป จากนั้นก็ให้แม่เลี้ยง เอาธูปไปปักที่มุมบ้านทั้งสี่มุม แล้วให้พ่อ เอาไม้ไปเคาะตามเสารั้วบ้าน ขณะที่ยายเดินไปพร้อมกับพ่อ ยายก็พูดเป็นภาษาส่วย ฝ่ายแม่เลี้ยงหลังจากเอาธูปไปปักที่มุมบ้านเสร็จ แล้วก็เลยพาพลอยขึ้นบ้าน ขึ้นไปไหว้พระ แล้วเอาตะกรุดมาใส่ให้ ส่วนยายก็ขึ้นไปสวดมนต์ หลังสวดมนต์เสร็จ ก็เอาสายสิญจน์มาคล้องที่คอ ข้อแขน และขาทั้งสองข้าง แล้วบอกให้พลอยเข้านอน ฝ่ายพลอย ซึ่งกำลังเสียขวัญ ก็ขอที่จะกินยานอนหลับ แต่แม่เลี้ยงบอกว่า ต้องนอนแบบที่ถ้าไปปลุกแล้วต้องรู้สึกตัว ถ้าหลับแบบไม่รู้สึกตัวเลยเขาจะมาเอาพลอยไปได้ ในที่สุด คืนนั้นพลอยก็ร้องไห้จนเหนื่อยและเผลอหลับไป พอตื่นขึ้นมาประมาณ7 โมงเช้าของวันรุ่งขึ้น ยายก็บอกพลอยว่า อย่าเพิ่งออกจากบ้าน เพราะไม่รู้ว่าเขาไปหรือยัง แล้วไปตามหาหมอธรรมมาทำพิธีให้ตอนเที่ยง และให้พลอยเอาไข่ดิบไปให้เขา เพื่อทำพิธี ฝ่ายแม่เลี้ยง ก็จะออกไปหาของมาทำกับข้าวกินกันตอนเที่ยง ขณะนั้น มีรถขายผักมาจอดขายของอยู่อีกฟากหนึ่งของสนามฟุตบอลที่อยู่บริเวณหน้าบ้าน แม่เลี้ยงก็เลยเดินผ่านสนามฟุตบอลเพื่อที่จะไปซื้อของ ขณะที่แม่เลี้ยงเดินไปได้ประมาณครึ่งสนาม ก็หันหน้ากลับไปมองที่พลอย เหมือนแกจะตะโกนถามว่า จะเอาอะไรไหมลูก คุณพลอยก็พยายามจะฟังว่าแกพูดอะไร จู่ๆก็ล้มลงที่กลางสนาม สักพักก็ลุกขึ้นมา ตาขวางใส่ แล้ววิ่งตรงอย่างไวเข้าไปหาคุณพลอย น้าข้างบ้าน ที่กำลังตั้งท้องอยู่เห็นดังนั้น ก็รีบเข้ามาขวางแม่เลี้ยงไว้ ฝ่ายพ่อกับน้าเขย พอเห็นก็รีบเข้าไปช่วยกันจับแม่เลี้ยงเอาไว้ แล้วแม่เลี้ยงก็ตะโกนออกมาเป็นภาษาส่วย ในลักษณะเหมือนการด่าทอ ตอนนั้น พลอยก็ยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร เพราะฟังไม่รู้เรื่อง ฝ่ายน้าสะใภ้ก็บอกว่า หนู รีบไปเอาเสื้อผ้าเอาของที่จำเป็นแล้วสตาร์ทรถไปเดี๋ยวนี้ ฝ่ายพลอยที่กำลังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ไปเอาของบนบ้าน จากนั้นก็ขี่รถออกจากบ้านพร้อมกับน้าสะใภ้ ไปยังรีสอร์ทแห่งหนึ่งของญาติ แล้วน้าสะใภ้ก็บอกให้พลอยอยู่ที่นี่สักพักก่อน สักประมาณบ่าย 3 โมง พ่อก็โทรมาหา แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า รู้ไหม ว่าที่แม่เลี้ยงตะโกนน่ะพูดว่าอะไร พ่อก็แปลให้ฟังว่า กูจะเข้ามึง กูจะเข้ามึง กูจะสิงมึง กูจะเข้าหุ่นมึง เอาตัวมัน ถ้ากูเข้าได้ กูจะไปนอนกับผู้ชาย ถ้ามึงไปหาผู้ชายมานอนไม่ได้ กูจะกินมึงแทน กูจะเข้า กูจะเข้า พลอยเลยถามกลับว่าแม่เลี้ยงเป็นอะไรไป พ่อเลยบอกว่า คนที่มาสิงเนี่ย เขามาเฝ้าตั้งแต่เมื่อคืน แต่คนในบ้านเราสวดไล่เขาตั้งแต่เมื่อคืน เขาพูดว่า กูเฝ้าตั้งแต่เมื่อคืน แต่บ้านพวกมึงสวดไล่กู จนถึงตอนเช้า ถ้ากูยังเข้าหามันไม่ได้ กูถึงจะเข้าอีนี่ ผ่านอีนี่ไปหามัน ก็คือจะอาศัยร่างแม่เลี้ยงเพื่อที่จะผ่านเจ้าที่เจ้าทางแล้วเข้ามาหาพลอย แล้วก็พูดต่ออีกว่า กูเลียมันแล้ว รูมันไม่เปิด กูเข้ามันไม่ได้ แต่พ่อก็บอกว่าสบายใจได้ เพราะตอนนี้หมอทำพิธีให้แล้ว พร้อมกับบอกว่า พลอยน่ะ ไปสัมผัสไปให้เขาจับ ยายคนนี้จะมาตีสนิทกับผู้หญิงต่างถิ่นที่ผิวพรรณดีหน้าตาดีแล้วเขาก็จะมาสิง จากนั้นก็จะไปนอนกับผู้ชายให้มีอะไรกันกับผู้ชายจนเสร็จกิจแล้วตอนเช้าเขาก็จะออกไป แต่ถ้าหากมีญาติพี่น้องรู้ว่าโดนมันเข้า ยายคนนั้น ก็จะกินข้างในคนที่ถูกสิงแทน มีประวัติผู้หญิงต่างถิ่นมาเสียที่นี่แล้วถึง4 ราย และก็มีอีกไม่รู้กี่คนที่ถูกสิงแล้วไปนอนกับผู้ชายแบบไม่มีสติอีก และก็มีอีกคนบอกว่าคนที่จะโดนเข้า ก็จะเป็นคนที่ธาตุอ่อน ดวงตก เขาก็จะเข้าได้ แต่โชคดีที่ตอนนั้นคุณพลอยดวงไม่ตก เขาเลยเข้ามาไม่ได้ ส่วนประวัติของยายคนนี้ก็คือ เมื่อก่อนนั้น ยายจะเป็นคนที่ทำคุณไสยให้กับผู้หญิง ทำให้มีเสน่ห์ให้คนหลงรัก แต่ก็ไม่มีลูกหลานคนไหนมาสืบทอดต่อ จนมันย้อนกลับเข้าตัวเอง ทำให้แก ยังคงหมกมุ่นเรื่องแบบนี้อยู่ พอเวลามีงานเทศกาลต่างๆยายคนนี้ ก็จะแต่งตัวสวยๆออกจากบ้าน แต่จะไม่มีใครเห็นยายที่งานเลย และก็จะมีข่าวว่ามีผู้หญิงสาวหมู่บ้านอื่น ถูกลักไปหรือถูกรุมโทรมอยู่ตลอด หลังจากนั้นคุณพ่อของคุณพลอย ก็ให้คุณพลอยกลับไปที่บ้านพักที่จังหวัดอุบลเลย เพราะกลับมาที่บ้านพ่อไม่ได้แล้ว พอวันรุ่งขึ้น คุณพลอยก็ตื่นมา รอยที่โดนเลียนั้น ก็เป็นสีม่วงช้ำ เหมือนคนโดนทุบตี เป็นอยู่10 กว่าวัน รอยนี้ถึงจางหายไป หลังจากเหตุการณ์นี้ คุณพลอย ก็ไม่ได้กลับไปที่หมู่บ้านนั้นอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ